พี่กุลสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่กุลเอ่อประกอบอาชีพอะไรครับพี่กุลครับ
รับราชการค่ะ
เป็นข้าราชการครูใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเอ่อคิดยังไงถึงเอาบ้านมาฝากเอกขายครับพี่กุลครับ
พอดีเพื่อนแนะนำค่ะ แล้วก็เพื่อนขายได้ค่ะ แล้วก็ก็เลยเพื่อนแนะนำแล้วก็เชื่อมเชื่อมั่นในในเพื่อนด้วย แล้วก็พอมาเจอน้องเอก น้องเอกก็มีอัธยาศัยดี แล้วก็มีความจริงใจ แล้วมีคำพูดที่หนักแน่นเนาะ ซื่อๆตรงๆ ก็เลยมั่นใจในตัวน้องเอกค่ะ
มั่นใจว่าเอกจะขายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นช่วยเอกหน่อยได้ไหมช่วยเอกโฆษณาหน่อยว่าบ้านพี่กุลอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับราคาเท่าไหร่มาจะได้ลูกค้าจะได้สนใจเห็นเจ้าของบ้านแล้วอยากจะมาซื้อกับเอกเลยครับ
<laughs> อ๋อ <laughs> ก็บ้านอยู่บ้านเลขที่สี่สองหกทับเจ็ดค่ะ หมู่สิบเก้า ถนนรอบเกาะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ บ้านอยู่แถววังวังดินค่ะ
วังดินเลยเนาะซอยอะไรนะพี่กุล
ค่ะ ซอยหกค่ะ
ซอยหกเลยนะครับเนื้อที่กี่ตารางวาครับ
แปดสิบเจ็ดจุดสี่ค่ะ
โอ้โหมีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับพี่กุล
มีสามห้องนอนค่ะ
อื้อหือราคาพิเศษไหมเนี่ย
สอง สองห้องน้ำค่ะ
สามห้องนอนสองห้องน้ำราคาพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ราคาพิเศษค่ะ
ต่อรองได้ด้วย
<laughs> ค่ะ
มีโฉนดที่ดินพร้อมไหมครับพี่กุล
มีโฉนดที่ดินพร้อมค่ะ
โอเคครับพร้อมโอนได้ทันทีเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่กุลมากๆครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับบ้านที่อยู่หน้าสนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายเลยนะครับเรียกได้ว่ากลางเมืองเชียงรายเลยนะครับก็ เข้ามาดูเข้ามาเยี่ยมเข้ามาชมบ้านกันก่อนได้นะครับเจ้าของบ้านใจดีนะครับราคาก็คุยกันได้อีกเนาะพี่กุลเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณพี่กุลมากๆนะครับที่เอาบ้านมาฝากขายกับเอกในวันนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ